ครับ
โอ้ย พอดีครับจุดเนาะ ฟ้อนบ่เป็นดอกปาน นั่งงองงอนงกงกก็ไม่อัง เล่าหาหาบหยังบ่ขายข่อย ยายเอือให้ยายเอือไปหาเอาได้ในขามมาข่อยจำว่า
มันเป็นคนจังโตไม่บอกการจังคู่เต็มถ้วย
ยังไม่ขามมืดขึ้นนะ
ทีมงานนะครับ ญาติธรรมนะครับ ก็เทคานนะครับ ลงน้ำร้อนนะครับ ต้อนรับนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่จะมางานนะครับ งานบุญนะครับ ก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ก็ทีมงานญาติธรรมที่บ้านห้วยแสนะครับ เสียสละนะครับ เสียทั้งเวลานะครับ ออกมาช่วยงานนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่มาช่วยงานนะครับ ที่ทางวัดนะครับ ไม่ได้จ้างนะครับ ทำงานได้บุญนะครับ ได้กุศลนะครับ ฝากไว้ในภพหน้านะครับ
มันก็ต้องมีเหลือมี
นะครับ บรรยากาศนะครับ ครับผม งานเสร็จนั้นแล้วนะครับ ก็เทปูนเหมือนเดิมนะครับ วันที่ 26 นะครับ หมอลำนะครับ ก็ทางญาติธรรมนะครับ ก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ มาเทปูนคานนะครับ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ วัดป่าธรรมศรีบูรณ์นะครับ ที่บ้านห้วยแสงนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะมีหมอลำอีกนะครับ ก็หมอลำย้อนยุคเหมือนเดิมนะครับ การแต่งกายก็เหมือนเดิมครับ การแต่งกายนะครับ ลำแคนนะครับ การแต่งกายก็เหมือนเดิมนะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับ โชว์มือ โชว์ไม้ โชว์มือนะครับ ดำนะครับ นะครับ เขียนปูนหมดนะครับ นะครับ ก็ญาติธรรมนะครับ ที่ธรรมศรีบูรณ์นะครับ นะครับ บรรยากาศญาติธรรมนะครับ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ วัดป่าธรรมศรีบูรณ์นะครับ ที่บ้านห้วยแสงนะครับ สิมีหมอลำอีกติครับ มีอีกยกหนึ่งนะครับ การแต่งกายก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ที่เก่าครับ ที่เก่าครับ
มีโชคมาเลย
ขอบคุณนะครับ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้านะครับ กับผมนะครับ ต้องอำลาพาจากนะครับ ไปแล้ว ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ